ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับเฮฮาปาร์ตี้มีความสุขสนุกสนานกันนะ
ครัวคุณต๋อยครับ
อย่างนี้เป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง
ครับ
3 แห่งนี้เราเอาเรื่องดีๆมาเสนอกับท่านทั้งเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่บริโภคได้แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยกับเรื่องที่ท่านจะไปทำเอง
ครับ ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอร่อย
ครับ
และที่แน่ๆตอนนี้เลยครับ ครัวคุณต๋อย
ยก
ยกครับ
ยก
ครับเราอยู่กันที่เซ็นทรัลบางนาเลยนะครับที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง
ครับ
ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่6 กุมภาพันธ์เลยนะครับ
รวบรวมของเด็ดของดีของดังนะครับไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกเรามุ่งตรงมาที่เซ็นทรัลบางนาครับ
เราไม่มีทางพลาดและเราการันตีท่านผู้ชมได้นะครับว่าของของเราต้องอร่อย
อร่อยครับ
ครับ
ถ้าครัวคุณต๋อยต้องอร่อยฮะเวลาคนบอกมาออกรายการนี้อย่างวันนี้เป็นเรื่องราวของอร่อยแถวนี้ในกรุงเทพ
โห อร่อยแถวนี้อันนี้อร่อยแถวนี้
ถามว่าคนพวกนี้เขามาออกได้ยังไงไปถามเขาได้ไปถามร้านเขาเองเลยก็ได้ว่าเขาเนี่ย เสียอะไรไหมหนึ่งหนึ่งสองเขาติดต่อไม่ใช่เราติดต่อไปครับ
ไม่เราไปหาเขา
เราไปดูอันนี้อร่อยจริงหรือเปล่าแล้วเราก็ส่งสายสืบเราไป
ใช่
ครับ
คือ
สายสืบเราก็ไปขโมยของเขาอ๋อ
ไม่ใช่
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 สายสืบแล้วก็ไปแสดงตัวแล้วก็ขออนุญาตคุยกันแล้วก็เชิญเขามาออกรายการ
ก่อนจะแสดงตัวสายสืบกินก่อนด้วย
กินก่อน
กินแล้วว่าเฮ้ยมันจริงดีจริงเราก็ถึงได้ออกมา
ครับ
คืออันนี้ต้องบอกว่ามันมีประวัติศาสตร์ใช่ไหม
แล้วมีประวัติศาสตร์
ครับยังไงฮะ
มันมีประวัติศาสตร์บางร้านต้องบอกก่อนว่าอร่อยแถวนี้บางร้านอาจจะเก่าแก่60 ปี70
ใช่
ปี
ใช่
แต่บางร้านต่อให้ไม่เก่าแก่แต่ถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ใส่ใจในการทำอาหารขอแค่อร่อยมาออกรายการครัวคุณต๋อยได้ครับ
ครับโปรดิวเซอร์ตั๊กของเราก็จะไปทันทีเลยนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วทำหน้าแบบนี้ตลอด
<laughs> ไม่ใช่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 ขนาดนั้นนะ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
คุณอาฮะร้านนี้นะ
บุคลิก
นี่ อันนี้
ร้าน อันนี้อร่อยจริงๆนะคะ
คุณอาฮะอันนี้
ไม่แล้วร้านอาหารก็จะถามว่า
ไก่นรกนะครับคุณอาฮะ
ไก่นรกค่ะ
คุณอาฮะอันนี้
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
เป็ดย่างเกลือนะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของอร่อยแถวนี้และอร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่
โหร้านนี้อร่อยมาก ดอนเมือง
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 ร้านไก่นรกเป็ดย่างเกลือดอนเมืองครับหาง่ายครับร้านอยู่สรงประภาซอย12นะครับเข้าซอยไปประมาณ150 เมตรจะเจอเลยครับร้านนี้เขาจะมี2ฝั่งนะฮะไก่นรกเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายครับส่วนเป็ดย่างเกลือเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวาคุณผู้ชมปักหมุดนะครับแล้วตามมาอร่อยกันได้เลยครับสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเป็นร้านดังที่ขายมานานเป็น10 ปีเลยนะครับปัจจุบันครับ
เอาไป10 คะแนนเต็ม
คุณกบซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยมาช่วยต่อยอดครับปรับปรุงให้ร้านเนี่ยมีห้องแอร์ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็เพื่อขยายฐานลูกค้าเนี่ยเพิ่มเติมเมนูอร่อยๆอีกเพียบเลยส่วนแม่จิตนะครับก็ยังช่วยทำช่วยควบคุมดูแลคงคุณภาพไว้ไม่ให้เปลี่ยนแปลงเลยครับเมนูที่ร้านเขามีเยอะเลยนะฮะทั้งหมูเค็ม แซลมอนแซบ ข้าวผัดมันเนื้อหางหมูอบโอ่งไส้เป็ดทอดต้มแซบเอ็นแก้วส่วนเมนูสุดฮิตที่คุณห้ามพลาดเลยนะฮะไก่นรกและเป็ดย่างเกลือครับ เคล็ดลับเขาจะอยู่ที่เขาใช้วัตถุดิบในเกรดพรีเมียมเลยนะฮะวิธีเลือกเป็ดคือเขาจะใช้เป็ดเชอรี่พ่อพันธุ์เยอรมันนะครับตัวใหญ่ขนาดประมาณ 1.6 ถึง 1.8 กิโลกรัมหมักเครื่องเทศไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงนะฮะแล้วเอาไปย่างในเตาอินฟราเรดความร้อนสูงครับแค่ 1 ชั่วโมงก็จะได้ความฉ่ำที่ด้านในและตัวหนังเป็ดมันจะหอมๆเกรียมอยู่ด้านนอกเลยนะฮะส่วนไก่นรกเนี่ยเขาจะปรุงด้วยเครื่องเคราพิเศษครับที่แตกต่างและไม่เหมือนใครใช้ทั้งพริกแห้งพริกไทยปรุงรสนะครับแล้วก็เคี่ยวจนน้ำปรุงเนี่ยมันเข้าเนื้อเพื่อให้ความจัดจ้านแบบจัดเต็มเลยสูตรนี้รับรองว่าทานเข้าไปเนี่ยมีร้องครับร้านไก่นรกเป็ดย่างเกลือดอนเมืองสรงประภาซอย 12 เปิด 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มวันนี้เต็มโต๊ะเลยครับ
นี่เลยครับนี่เลย
เรามาจากดอนเมืองมันไม่ได้ไกล
โอ้โห
ไม่ได้ส่งของมาเองครับทั้งร้านเลยครับทั้งรุ่นแรกรุ่นสองนะฮะรุ่นต่อไปมานั่งอยู่ในสตูนะครับ
นี่เลยครับนี่ครับนั่นคุณแม่
คนกลางคือแม่จิตนะครับก็เป็นรุ่นหนึ่งเลย
แม่จิต ซึ่งตอนแรกลูกบอกให้หยุดไปให้จะได้สบายๆแล้วแต่แม่ทนไม่ไหวก็มาทำใหม่
ให้หยุดไป ใช่ครับ ครับ
สมน้ำหน้าแม่ครับเหนื่อยกว่าเดิม
ไม่ใช่ครับ
ตอนนี้ลำบากื
เหน่อยกว่าเดิมอีกครับคือ
ตอนนี้แม่เหนื่อย
พี่กบ
ลูกมันมาครั้งหลังมันใช้หนักกว่าเดิมอีกครับท่านผู้ชมเพราะมันขยายร้านซะใหญ่โตมโหฬาร
ใหญ่ขึ้นด้วย
มีทั้งห้องแอร์มีทั้ง open
แล้วเสร็จเรียบร้อยลูกชาย
คุณกบ
กบก็มาช่วยดูแลมาดูคือมาดูเก๊ะเงินอย่างเดียวนะครับไอ้ทำแม่ก็ยังทำอยู่นะครับ
ไม่อา
แม่อยู่ในครัว
แต่เขาก็หาลูกสะใภ้มาให้แม่
ใช่
และลูกสะใภ้ก็มาสั่งแม่แม่ผัว
โอ้ โหเด็ด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครบ
ช่วยกันทำงานโอ้โหปวดหัว
ครบ เจ๊งเลยครับเจ๊งเลย ท่านผู้ชมอร่อยไม่อร่อยผมบอกให้มันมีกี่ร้านที่นี่กำลังจะพูดข้าวผัดเนื้อและนี่นะฮะ
อันนี้คือข้าวผัดเนื้อ นี่ไข่เป็ดดาว
ผมทำให้คุณดูครับ
อ๋อมันต้องกินอย่างนี้
ผมไม่รู้ว่าใครกินไงผมกินงี้ฮะ
ขอพี่น้ำปลาให้หนูหน่อยอ่ะ
นี่ฮะ ครับ
โอ้โห
นี่ครับนี่ฮะ
อ๋อระวังกันโอ้
นี่เลยครับ
ยโอ้
นี่เลยครับ
ย
นี่เลยครับท่านผู้ชมเอาไปเลยครับเดี๋ยวผมยกให้
จำชื่อไว้เลยครับคุณผู้ชมครับร้านไก่นรกเป็ดย่างเกลือดอนเมืองเวลาคุณไปเนี่ยคนเขาเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณใจเย็นๆให้เราหน่อยใจเย็นๆให้หน่อยนะครับค่อยๆและรอคิวหน่อยอร่อยมากนี่คือไก่นรกเป็ดย่างเกลือดอนเมืองครับ
รวม
นี่ยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะแค่นี้เท่านั้น perfect
อ๋อ
หมูเค็ม
ครับ
อื
perfect
เดี๋ยวก่อนครับถามคำเดียวเท่านั้นเองครับ
ฮะ
ทำไมไม่ทำเองครับ
ไม่ทัน
ถามพี่ออฟ
ครับอร่อย
นี่เขามีกระติบนะคุณผู้ชม
อร่อย
อ๋อเหรอ
เนี่ยกระติบทำไมเขาต้องเรียกกระติบรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
เพราะตัวใหญ่กว่านี้มันจะเป็น กระตักใหญ่กว่านี้เป็นกระตัก
โอ้ผมนึกว่าคุณจะเล่นอันนี้อันนี้เรียกกระติบนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่คุณอย่าเพิ่งเลยดิ
ครับ อ๋อ
ไม่ควรเล่น
เพราะปกติผมเห็นเขาเล่นเงี้ยอันนี้เรียกกระติบนะครับถ้ามันใหญ่กว่านี้จะเรียกกระติบ อันนี้
ไอเนี่ยเขาเรียกกระติบ
ไม่ควรเล่นทั้งคู่
โอเค ทีนี้เรามาลองไก่นรกใครลองให้หน่อยเด็
นี่
นี่ผม
ผมไม่
ฮะ
กินแล้วเนี่ยผมกินข้าว
มีพริกพี่มีพริกอ่ะ
ไก่นรก
ไปเถอะ
นี่เป็ดย่างเกลือ
นรกชัดๆครับ <coughs> ขนาดผมบอกเผ็ดอ่ะ ท่านไปเถอะ
โอ้โหถ้าต่อยบอกเผ็ดผมอยู่ที่เป็ดย่างเกลือได้เลยนะครับ
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะผมยังไม่ได้กินเลย
ตัวนี้อร่อยมาก
เหรอ
คือเป็ดย่างเกลือผิวข้างนอกมันจะ กรอบๆแล้วตัวเนื้อเป็ดเอาเลือกในส่วนสะโพกครับมันจะ หนึบๆหน่อยนี่ไส้
สำหรับผมท่านผู้ชมดูฟังเสียงของเงียบนะ
เฮ้ยผมไม่เชื่อ คุณผู้ชม่
นี ทอดไว้70 วันแล้วนะครับ
เอามา
ยังกรอบขนาดนี้ฮะ
ทอดใหม่ๆ
ทอดใหม่ๆ
เหรอ มันจะมีความสุขขนาดไหนอะ
ไส้เป็ดคุณผู้ชม
ไปเลย รับรองได้ว่าที่ร้าน
ย้ำอีกครั้งครับอยู่ดอนเมืองนะ
ดอนเมือง
เล็กๆนี้
สรงประภาสงประภา
สงประภา 12
เรียกกระติบนะฮะถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะเป็นสารเนี่ยเรียกตะข้องไว้ใส่ปลานะฮะ ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยไม่สารเนี่ยเขาเรียกโอ่งนะไว้ใส่น้ำ
โอ้โหอันนี้หนักกว่าเดิมอีก
อันนี้หนักกว่าเดิมอีก
โอ้โหหนักใจเลย
ไม่ควรเล่นใดๆทั้งสิ้นเลย
โอ้โห ไม่เกรงใจแม่ด้วยแม่อุตส่าห์มา
พี่ตั้งอยู่หลังแอดแอด
เขาแอดไปเรียบร้อยแล้วนะและอย่าลืมนะครับไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาที่นี่ด้วยเพราะจัดกันถึงวันที่6 กุมภาพันธ์เท่านั้นครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ
ยกทัพ
อยู่ที่เซ็นทรัลบางนาลานกิจกรรมชั้น1นะครับถึงวันที่6อร่อยอร่อยแบบนี้
ฮะ
ยังไงก็มีที่นั่น เพราะเราคือครัวคุณต๋อยพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ มีซั่วผัดกุ้งลายครับ ตรุษจีนกินหมี่ซั่วเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุขเป็นความมงคลนะ
มงคลอร่อยมากคุณผู้ชม
ครับ
มันไม่ได้ง่ายนะ
กินแล้วแหงกินแล้วอายุยืน อร่อยจริงๆ
ครัวคุณต๋อย